สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ ตอนนี้ค่ะก็เป็นฤดูของมะม่วงสุกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเบลก็จะมาชวนทำเค้กมะม่วงครีมสดค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาตีในส่วนของไข่แดงก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำเปล่าและกลิ่นวานิลานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ ตัวนี้แป้งเค้กและผงฟูใส่พร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักในส่วนของไข่แดงไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปตีไข่ขาวกันค่ะ ต่อไปเราจะตีในส่วนของไข่ขาวนะคะ พอตีขึ้นฟองหยาบแล้วค่ะ เราจะใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ ทยอยแบ่งใส่น้ำตาลทราย 3 รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะตีให้เขาตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะตัดอากาศด้วยเบอร์1 1 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็จะแบ่งไข่ขาวใส่ไป3ส่วนนะคะ ค่อยๆตะล่อมค่ะ รอบสุดท้ายค่อยๆใช้ไม้พายตะล่อมนะคะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้เบลจะใส่ฐานนะคะ ขนาด 8x8 ค่ะ แล้วก็ทาเนยขาวนะคะ แล้วก็กรุด้วยกระดาษไขค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคาะไล่อากาศค่ะ ไล่อากาศด้วยไม้จิ้มฟันอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปเข้าเตาอบกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอออกจากเตาค่ะ เราก็เคาะไล่อากาศนะคะ พอเราคว่ำเค้กแล้วนะคะ เราจะพักไว้ให้เขาเย็นสักครู่นึงค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะมาปอกมะม่วงกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราปอกค่ะ อาจจะต้องปอกลึกลงนิดนึงนะคะ เพื่อการที่เปลือกเขาจะดำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะผ่าเขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราจะผ่าให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีวิปครีมกันนะคะ วันนี้วิปครีมที่เบลใช้นะคะ จะเป็นวิปครีมของลิสนะคะ เป็นวิปครีมซันวิปกล่องสีม่วงค่ะ วิปครีมตัวนี้นะคะ ก็จะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะทนต่ออากาศร้อนด้วยค่ะ เราก็จะตี speed เบอร์สูงเลยนะคะ ตัวนี้เราจะตีให้เขาตั้งยอดนะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะเบลก็จะหยดสีเหลืองมะนาวลงไปค่ะ หยดสีเหลืองไข่ลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบลจะใช้แพ็กเกจเป็นรูปมะม่วงนะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็จะเอาถ้วยนะคะ มาทาบกับตัวเนื้อเค้กค่ะ แล้วเราก็ตัดตามรอยได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะใส่ได้พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเนื้อเค้กเวลาที่เราใส่ไปนะคะเรามีความหนาค่ะ เราก็สไลด์ออกนิดนึงนะคะ สไลด์ออกครึ่งนึงค่ะ แล้วก็แบ่งใส่ถ้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะบีบครีมบางๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อมะม่วงค่ะ เนื้อมะม่วงนะคะ เวลาที่เราใส่ค่ะ เราก็จะไล่จากริมขอบไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะบีบวิปครีมทับนะคะ ตัวนี้ค่ะเวลาที่บีบนะคะ เบลจะบีบด้านบนให้นูนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้ไพ่นะคะ ค่อยๆปาดค่ะ เราจะค่อยๆปาดให้เขานูนขึ้นมาค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะใช้พลาสติกพันเค้กนะคะ เราจะมางอนิดนึงค่ะ แล้วเราจะค่อยๆปาดเก็บงานค่ะ เขาจะเรียบขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบลจะตกแต่งเขาด้วยใบไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบไม้ฟรุตเกตนะคะ ใช้สำหรับตกแต่งขนมค่ะ ตัวนี้นะคะเบลก็จะตัดปลายถุงให้เล็กนะคะ แล้วเราก็จะเอามาวาดค่ะ ตอนนี้เค้กมะม่วงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักน่าทานมากเลย ตอนนี้นะคะเขาก็จะเหมือนกับลูกมะม่วงเลยค่ะ ตรงชั้นกลางนะคะ ก็จะมี layer ของเนื้อมะม่วงค่ะ ยังไงว่างๆเพื่อนๆก็ลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย